รู้แต่ว่าคนเขาตัดสินใจบวชเนี่ยมันยากนะ ถูกไหมลูก ทางโลกมันดึงจิตใจคนให้ อยากจะละทางโลกนี่แหม ยืดยิ่งกว่าหนังสติ๊กอีก พอจะตัดสินใจหลุดออกมาได้หลุดออกมาแล้วเราก็ทำอะไรเหมือนเราไม่รู้จะทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนไปวันๆ ถูกไหม นั่งนั่งนอนนอนไปวันๆเอ๊ะเราจะมาทำอะไรกินข้าวชาวบ้านก็ไปวันๆแล้วก็มาปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะรอบอาณาบริเวณที่เป็นเขตของวัด แล้วก็จบภาระ จะบวชทำไมวะ ก็ไม่เข้าใจอีกวะ งงเหมือนกัน เรียกว่า อ้าวสุดท้ายก็ต้องไปเลย ไปหาวิชาการไปเรียนหนังสือให้ได้ เทียบเคียงกับทางโลกเขา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรของเขาอะนะ มันเปลี่ยนไปเยอะ เราตามไม่ทันเขาหรอก เดี๋ยวเราจะบ่นพึมพำพึมพำก็ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้หรอกนะ ได้แต่มันแปลกดี มันจริงตามที่พระพุทธเจ้าสอนความเสื่อม คนที่ทำให้พระศาสนาของพระองค์เสื่อมไม่ใครแล้ว ลูกพระตถาคตเอง เป็นอย่างนี้ แล้วเราจะไปยั้ง กระแสของเขายังไงอ่ะ มันยั้งไม่ได้ ยังไม่ได้ปล่อย ขนาดหลวงพ่อเจ้าคุณบอกผมเข้าป่าดีกว่า เจ้าคณะจังหวัด บอกผมเข้าป่าดีกว่า ไปธุดงค์ดีกว่า อยากถอดก็ถอดไปหมดเรื่อง ไม่ได้อยากเป็นหรอก ท่านว่างั้น ปฏิบัติเป็นพระเอาอะไรกันนักหนา ท่านยังบ่นเลย ขนาดท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะ ไอ้ส่งเสริมเขาเรียน ปริยัติธรรมก็โอเคท่านก็ว่าก็ดีแล้วแต่ว่าถ้ามันเลยเถิดมาไปกว่านี้มัน แข่งขันกันเรื่องอื่นๆก็ชักจะไม่ไหวไม่อยากไป ขัดคอใครเข้าป่าดีกว่าท่านว่า เห็นไหม นี่พระผู้ใหญ่นะเนี่ย ก็ยังดีเรายังได้ไปเจอพระที่ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ยังคิดในทางนี้นะ ก็ยังพอชุ่มชื่นใจหน่อย กูไม่ได้บาปคนเดียวนะ เราพระป่าอยู่แล้วใช่ไหม ยังไม่ค่อยรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนวัดในเมืองเขาหรอก เหนื่อยไหมล่ะชีวิต
ครับมีเวลาว่าง วันนี้ว่างๆเลยมาครับ
วัฒนา
โคราชทุกวันเลย
แหละ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเขาบวชได้คงอยากบวชเนี่ย ทิ้งลูกทิ้งเมียกูเข้าวัดดีกว่า <laughs> บวชแล้วไม่เหนื่อยเลยอ่ะ เหนื่อยแค่แบกบาตรช่วงเช้าหน่อยเดียวนะ <laughs> นอนแล้วน่าสบายเลยเนี่ย ใครก็อยากได้อยู่ใน เพศของนักบวชว่า เพราะว่ามันสงบ เราไม่ต้องมีภาระมีธุระอะไรได้เดินจงกรมได้เข้าสมาธิได้ไข้ควรทำได้พยายามชำระสิ่งที่เป็นความไม่รู้ของเราให้รู้ซะนะ วันคืนล่วงไปแล้วก็มุ่งมานะทำอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างก็ว่าไป กิจส่วนรวมเขาให้ทำอะไรเราก็ทำไปตามเขาเรียกว่ามันเป็นคาถาธุระก็ว่าไปตามเขา จะเห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยก็ไม่ได้เพราะว่า เรามาอยู่แบบนี้เราก็ต้อง หลิ่วตามเขา งานเขามีเราก็ต้องช่วยเขาไปอะไรที่มันทำได้เราก็ทำไป ใจเราก็ทำหน้าที่ของเรา ร่างกายก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์ในพระศาสนาไป ก็ว่ามันจะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยมันคงไม่เหนื่อยจะเป็นจะตายทุกวันหรอก มันก็มีเวลาให้มันได้หายใจบ้างอ่ะ เขายังคงไม่ใช้เราเป็นงัวเป็นควายแล้วมั้ง นะงัวควายมันยังพักตอนกลางคืน <laughs> เช้าก็เริ่มออกทำงานแล้วเนี่ยอย่างนั้นเอง คือแต่เรื่องภาระที่จิตมันไม่มีใครไปฝังเราได้นะจิตก็คิดพิจารณาไป ทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็วางเราไป นักบวชนะ ก็ทำอย่างนั้น มันไม่ว่างหรอกเพราะว่าเราว่างไม่ได้ เวลาของเรามันไม่มี กิเลสตัณหานี่ มันลุกเราเหลือเกิน มันลุกเรามากเหลือเกิน มันหลอกล่อเราหลายวิธี ค่อยๆซึมเข้ามาแบบ ไม่รู้ตัวก็เยอะไปกว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วก็ดู วัฒนาเอ้ย ความปรารถนาเองนะ นิพพานง่ายๆชาตินี้นะ อย่างนี้ นั้นภาระของนักบวชคือการทำใจของเรานะ มัน ทิ้งไม่ได้หรอกเราไม่ใจเข้าออกไม่รู้ตัวก็ไม่ได้ จะเดินย่างก้าวเท้าแต่ละก้าวก็ต้องมีสติประคองอยู่ตลอดเวลา จะกินจะใช้สมบัติในพระศาสนายังต้องคอยระมัดระวัง ไม่ให้มันเสื่อมศรัทธาใครเขา เราจะทำพูดอะไรทำอะไรยังต้องแสดงวางตัวตนให้เหมาะสมในเพศของสมณะเลย คือทั้ง ทุกระเบียดนิ้วอ่ะ มันจะต้องมีสติคอย เขี่ยสิ่งที่มันเป็นเสี้ยนหนามของความชั่ว ออกไปซะอย่าให้มันมาถึงใจเรานะ กว่ามันจะ เป็นปกติ อย่างน้อยก็5 ปี กว่าจิตมันจะเป็นปกตินะ5 ปีหลังจากนั้นยังต้องมีความเพียรเพื่อละสิ่งที่เป็นความละเอียดภายในอีกต้องเยอะ ไอ้นี่มันละความหยาบข้างนอกนะ เช่นจริยาของเราเองถ้อยคำวาจาที่เราคุ้นเคยเองไหนจะกิจอันต้องพึงกระทำในความเป็นสมณะของเราเอง ไหนคอยสำรวมในกายวาจาใจของเราให้เป็นที่สมควรแก่สมณะอีก มันหลายหลายเรื่องกว่ามันจะ กลมกลมกลมกลืนเนี่ยเหมือนปั้นดินแล้วเอาดินเอาไอ้นู่นเอานี่อะไรมาผสมหลายๆอย่างอ่ะ กว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย ต้องนาน หลังจากนั้นเขาถึงจะปั้นเป็นพระ อย่างเงี้ยลูก มันใช้เวลา คนที่เป็นนักบวชจึงต้องคอยพยายามนวดแล้วนวดอีกนวดแล้วนวดอีกขยำจิตใจเรานะ กว่ามันจะกลมกลืนกลายเป็นเนื้อเดียวกับเพศของสมณะได้ ถึงจะเริ่มเอาไปทำปั๊มพระเป็นพิมพ์พระเป็นปั้นเป็นองค์พระขึ้นมา ใช้เวลาลูก ใช้เวลาลูกแต่เวลาแบบนี้เราต้องเสียเวลาไปเรื่องของโลกโลกอีกแล้วเมื่อไหร่เราจะเดินถึงเราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นไปได้อย่างไรถ้าหากว่านักบวชไปเรียนหนังสือแล้วจะได้มรรคผล มันยังมองไม่เห็นเลย ตัวอย่างมีอยู่นะ หลวงพ่อก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะหลวงพ่อตอนที่ท่านไปเรียนหนังสือก็เรียนนะแต่นั่นเรียน ปริยัติธรรมนะเรียนประโยคนะ ขณะเรียนประโยคท่านเป็นครูสอนด้วยแล้วก็เรียนด้วยท่านจะบอกกรรมฐาน40ที่เรียนจากหลวงปู่ปานยังหายถ้าจะไม่เหลือเลย นี่ขนาดหลวงพ่อนะ ผู้มีความเพียรมากแล้วก็ปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัยตั้งแต่พรรษาแรกมาเลยนะ ยังอยู่กับหลวงปู่ปานตั้งกี่ปีละ ทรงฌานได้อย่างสบายสบาย สมาบัติ8ฌาน4อภิญญาสมาบัติท่านก็ทำได้ แต่พอก้าวเดินเข้าไปในเส้นทางที่ไปศึกษา ในเรื่องบาลีนี่ก็ไปเจอผู้คนไปเจอเรื่องราวของคน ไปเจอความต้องการของคนแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องทอดใจเราออกไปเดินร่วมกับเขาแล้วอะ ตัวของเราที่จะอยู่ในที่ที่มันวิเวก สงบกายสงบใจนะทบทวนในคำสอนของครูบาอาจารย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาเวลาที่ไหนมาทวนล่ะ ตื่นมาก็ต้องอ่านหนังสือเตรียมหนังสือเตรียมไปเป็นครูสอนเตรียมที่จะศึกษาเพื่อไปสอบให้ได้ ไปเรียนแต่ละประโยคประโยคนี่ไม่ได้เกี่ยวเป็นยาตรงเป็นยาตรีเลยนะ ไม่ได้บ้าๆทางโลกเหมือนสมัยนี้นะ นี่หลวงพ่อนะ ท่านยังบอกว่า สิ่งที่ท่านปฏิบัติยังเป๋ไปเลยอ่ะ เพราะว่าคนมันหลากหลายไปเจออาจารย์ปลอมๆมันเยอะไอ้รู้ดี รู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้ไอ้นั่นว่าดีไอ้นี่ฟังบ่อยๆเข้ามันก็ต้องไปอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเป็นยังไง ไอ้ทางที่จะเคยเป็นหลักเป็นฐานที่จะทำให้หลุดพ้นจากได้ที่เราทำมามันจะหลุดไปได้มันก็ไม่หลุด เนี่ยดูตัวอย่างพ่อก็ทำให้ดูแล้ว ท่านยังบอกว่าท่านเสียเวลาไปเลย กลับมาต้องมาเริ่มต้นใหม่ พอท่านมาอยู่ที่วัดสะพาน ท่านก็ทิ้งทุกอย่าง เห็นไหมนะไม่เอาอะไรแล้วปฏิบัติอย่างเดียว คนมันจะด่าคนมันจะว่าคนจะคิดชั่วกับท่านยังไงท่านไม่สนใจท่านปฏิบัติแล้ว เลิกกันทีแล้ว ถึงจะเอาได้ เป็นอย่างนี้ เราก็มองไม่เห็นว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่นักบวชแล้วเดินออกนอกเส้นทางของนักบวชแล้วจะได้เป็นนักบวชจริงๆ มองไม่เห็น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ได้ถ้าได้ผลการปฏิบัติเป็นพระอริยะแล้วเนี่ยจะมาหมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้ก็งงๆว่ามันเป็นไปได้ยังไง งงเหมือนกันนะ ถ้าเป็นพระอริยะขั้นพระโสดาบันอันนี้ไม่แปลกใจ เพราะพระโสดาบัน ก็ยังหมกมุ่นในกามคุณเลย อันนี้ไม่แปลกใจนะ แต่ถ้าเป็นพระอริยะขั้นพระอนาคามีขึ้นไปและยังไปวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้นี่แปลกใจนะ ยังไม่แปลกเลยแต่ข้าแปลก แต่เขามันแปลกเพราะว่ามันเป็นไปได้อย่างไร มันไม่ใช่วิสัยเลย คนเดินมาถึงขั้นถ้าสมมติถึงขั้นกระแสจิตใจเนี่ย ไปถึงพระอนาคามีแล้วสมมตินะไม่หมกมุ่นในกามคุณแล้ว แล้วทรงอธิจิตอธิจิตคือไม่วุ่นวายแล้วนะ โลกนี่ไม่ค่อยอยากไปยุ่งแล้วนะไม่ว่าอะไร มีแต่สงบมากเลย วัฒนาเลยๆทุกคนนะ อย่างหลวงพ่อวัดพระพุทธบาทตากผ้า ตอนที่ท่านถึงพระอนาคามีอยู่นะที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะ นั่นถึงมันยังไม่พูดกับใครเท่าไหร่เลย นี่ถ้าเป็นพระอนาคามีสุขวิปัสสโกก็ไม่เอาไหนกับใครแล้ว ถ้าเป็นพระอนาคามีปัญญาสมาบัติก็เข้าป่าแล้ว ไม่เอาด้วยใครไม่ยุ่งกับคนแล้ว ไม่ต้องพูดถึงไปเสมิทายานหรอกนะ อย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างเนี้ย นี่โมทนานะเรื่อยๆกันทุกๆคนเลยนะ อย่างเองเอาแค่ต้นๆเนี่ยเรา เข้ามาบวชในพระศาสนาอย่างเนี้ย ใจหนึ่งเรายังอยากสงบเลย อยากจะหนีเรื่องราวทั้งหลายนะ หาที่สงบใจเราหาที่วิเวกสงบกายเราเจริญสมณธรรมก็เราให้ได้ผลใช่ไหมล่ะ อย่างนั้นเลยคนเรามันถึงผลแล้วมีหรือที่อยากจะหนีกลับไปหาโลกอ่ะ ขนาดเพิ่งเริ่มเดินยังหนีโลกมาเลยอ่ะ นะ เห็นว่าเรามันอยู่ป่ามาเกินไป เลยไม่รู้เรื่องพระบ้านพระเมืองเขาทำอะไรกัน เราจะวิตกวิจารณ์ไปก็เหนื่อยปากเปล่ามั้ง แต่นี่เราคุยกันนะ คุยพวกป่าๆด้วยกันนะ อะไร ไม่รู้นะ ก็จะบ้ากันยังไงก็เอาไปเถอะ แล้วก็ไม่อะไรหรอกคือไม่ติเตียนหรอกนะ แต่เราก็ติงตามของเราว่า นี่มันแปลก คิดอย่างเราเราก็ว่ามันแปลกดี เองว่าแปลกไหมล่ะ
เป็นเพราะครูบาอาจารย์แล้ว ไม่ได้มีโอกาส ได้ฟังครูบาอาจารย์ได้สอนเอาความเป็นจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ฟังกันนะไอ้นี่ก็ไม่ใช่ใครก็พี่ๆน้องๆกันนี่นะ ก็ฟังครูบาอาจารย์ก็องค์เดียวกัน แต่เรื่องกำลังใจของการบวชมันคนละเรื่องกันนะ นักบวชก็ต้องเป็นนักบวชนักบวชมันก็ต้องเดินแบบนักบวชยันตาย มันเดินแบบอื่นไม่ได้ วิสัยนักบวชนะ มันต้องเอาดีเอาดีก็คือเอาใจเราต้องอยู่ในห่างโลกที่สุดอะ คนหนีโลกแล้วกลับไปหาโลกนี่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ตามวิสัยนะแต่เราพอใจอยากเป็นนักบวชโอ้ ให้ตายเถอะเข้าป่ายังชอบใจเสียกว่าที่จะมาหมกมุ่นอยู่กับคน จริงไหมล่ะแล้วอยู่ในป่านี่สบายใจกว่ามีนักบวชที่ไหนแล้วอยู่ในเมืองอ่ะ มันไม่ได้ว่าอยากอยู่หรอกนะ พระที่ท่านศึกษาใน พระปริญญาจนได้ประโยค9ก็เป็นอรหันต์ก็มีแต่ท่านน่ะส่วนใหญ่แล้วคือท่านเรียนจบแล้วในทางโลก แล้วท่านก็ปฏิบัติได้มรรคได้ผล หลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ไปอะไร หวังที่จะอะไรเพียงแต่ว่า มันกลายเป็นภาระที่ท่านต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านทำมา แต่พระเหล่านี้ก็ไม่เคยแสดงกิริยาหรือว่าท่าทางบ่งบอกอะไรเลยนะ เป็นปกติมากเลย ใครจะไปรู้แล้วนะว่าท่านเป็นอรหันต์ ยังก็มี แต่เรื่องจะศึกษาอีกฉันไม่เคยเห็นไม่เคยมีแม้แต่องค์เดียวนะ ที่ยังฝักใฝ่ในการศึกษาหาความรู้ทางโลกโลกอีกนะ ไม่ว่าจะมีเจตนาเป็นไปเพื่อจะอะไรต่อมาเพื่อให้ เป็นที่ให้คนอื่นที่ตามมาจะได้อะไรเป็นที่รู้กันในการศึกษาหรือว่าได้มีโอกาสได้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ศึกษาจะได้ไปช่วยคนเหล่านี้ให้เขา เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจหรือสนใจในการปฏิบัติก็มองไม่เห็นว่ามันจะสำเร็จได้ยังไง ผลมันจะเป็นอย่างนั้นได้ตรงไหน มองไม่ออกว่ามันจะใช่หรือ คนอยู่ในที่รกและจะบอกว่าคนอยู่ที่นั่นจะตัวจะสะอาด จะไปขจัดความสกปรกของเขาออกไปได้เพราะว่ามันอยู่ในขยะ เราจะไปปัดกวาดให้เขาสะอาดเขาก็อยู่ในขยะอยู่ดีมันต้องดึงเอาออกมาจากขยะแล้วเราก็มาทำความสะอาดสะอ้านเขามันถึงจะตัวจะสะอาด จริงไหมล่ะ อันนี้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ คิดกันเล่นๆเนี่ยไม่มีอะไรคุย ฟัง2 ล้านแล้วปวดหมอง เข้าไปธุระเข้าน้ำก็ไปลูกกัน เดี๋ยว ฟังเทศจะได้ไม่ ลำบาก ฉันพูดอย่างนี้ก็เธออย่ามาเอออกับฉันนะ ไอ้นี่คือฉันคิด เราคิดแต่ไม่ได้คิดให้เธอต้องเชื่อในสิ่งที่ฉันคิดนะ ต่างคนก็ต่างมีความคิดไปคนละแบบไหม ไอ้ถูกผิดเราไม่เอามาเป็นเครื่อง อะไร แข่งว่าใครถูกใครผิดหรอกนะ แต่เป็นเรื่องของความคิดส่วนตัวเราว่าเอ๊ะมันดูแปลกดี ก็ว่างั้นมันดูแปลก
เข้าใจ